สวัสดีครับ ช่องพระบ้านสะสมพระติดมือแล้วจะติดใจนะครับ วันนี้ก็จะพามารับชมพระเครื่องหลวงพ่อคูณนะครับ
ขอให้ลูกหลานทั้งหลาย
ก็จะเป็นพระบ้านๆที่ผมก็ค้นเจอ
ที่ได้ยินได้ฟัง จะเดินไปในสถานที่หนึ่งที่ใดหรือจะอยู่ในสถานที่หนึ่งที่ใดก็ปลอดภัยทุกสิ่งประการ
ในตู้ ออกมาเรื่อยๆนะครับก็จะมาถ่ายทำให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับก็จะเป็นพระเครื่องของหลวงพ่อคูณนะครับในยุคปีสามสิบถึงปี
ขอให้ปราศจากการตายโหง
ห้าสิบนะครับแล้วก็เป็นพระเครื่องที่ทันหลวงพ่อคูณที่ได้ปลุกเสกทั้งหมดนะครับ
ขอให้ปราศจากการตายห่า ขอให้อยู่แก่ตายเอง
และก็ปลุกเสกในขณะที่ท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ถ้าคนไหนมันจนก็ขอให้หายจนเสีย
และพระเครื่องหลวงพ่อคูณนี้นะครับมีพุทธคุณดีทุกรุ่นเลยนะครับใครที่เคยนำพระเครื่องหลวงพ่อคูณไปใช้บูชานะครับต่างก็กล่าวขานกันว่ามีประสบการณ์ที่ดีเข้ามาทั้งสิ้นนะครับ
ถ้าคนไหนมันรวยก็ขอให้รวยจริงๆไป มีอายุมั่นขวัญยืนไปท่านลูกหลานเอ้ยดีเลยไปยะ ถาวาริวะหาปูราปะริปูเรนติสาครัง
และพระเครื่องหลวงพ่อคูณนี้นะครับ ก็จะมีพุทธคุณในด้านเมตตามหานิยมนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัย
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปต
อยู่ยงคงกระพันค้าขายร่ำรวย และหลวงพ่อคูณท่านก็ได้มีคำสอนไว้หลายคำสอนเลยทีเดียวนะครับเช่น
ิ
ก่อนสอนคนอื่นต้องสอนตัวเองก่อน
อิชิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิทต
ความประมาทเป็นบ่อเกิดแห่งความตายและทำชั่วให้ทำดีมีศีลธรรมประจำใจกูให้มึงรู้จักพอเราต้องให้เขาก่อนแล้วเขาจะให้เราทีหลังและอีกหลายคำสอนนะครับที่นำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ได้จริงงั้นเดี๋ยวไปรับชมความสวยงามกันแต่ละรุ่นแต่ละองค์กันเลยครับ
ุ สัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพีติโย สัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย
องค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นพระผงรุ่นกูทำเองปีสามหก องค์นี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณตะกรุดทองคำนะครับด้านหน้าและด้านขอบนะครับแต้มหมึกแดงด้วยครับสวยๆเลย
สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธา
องค์นี้ เป็นพระยุคปีสามหกนะครับ ได้รับความนิยมอยู่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็น
ปจาย
หลังยันดวงนะครับ
โนจัตตาโรธัมมาวัฏ
เป็นบล็อกขยื่นนะครับสวยๆเลยครับองค์นี้หน้ากล่องพระผงรูปเหมือนรุ่นกูทำเองปีสามหกนะครับ
ันติอา ยุวันโนสุขัง
องค์ที่สองนะครับ
พ
เป็นเหรียญรุ่นสร้างมณฑปวัดเพชรภูมิปีสามเจ็ดครับ
ลัง
เหรียญนี้จะเป็นเนื้อเงินหน้ากากทาทองนะครับเหรียญนี้ก็จะซีลเก็บผิวไว้สวยๆครับด้านหลังเป็นหลังยันนะครับ
ขอให้ลูกหลานทั้งหลาย ที่ได้ยินได้ฟัง
สร้าง ยี่สิบสี่มีนาคมสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
จะเดินไปในสถานที่หนึ่งที่ใดหรือจะอยู่ในสถานที่หนึ่งที่ใดก็ปลอดภัยทุกสิ่งประการ
ออกวัดเพชรภูมิสุวรรณวรารามจังหวัดชัยภูมิ และมาชมหน้ากล่องของรุ่นนี้นะครับ
ขอให้ปราศจากการตายโหง ขอให้ปราศจากการตายห่า
องค์ที่สามเป็นเหรียญรุ่นรับเสด็จปีสามแปดเนื้อนี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับสวยๆเลยครับออกลุงหน้าเหรียญเป็นพิมพ์หลวงพ่อคูณนั่งยองเต็มองค์นะครับแล้วมาชมด้านหลังครับเป็นพิมพ์พระบรมสารีริกธาตุในวโรภาสที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับได้เสด็จมาทรงบรรจุพระบรมสารีริกธาตุณวัดบ้านไร่นะครับวันที่
ขอให้อยู่แก่ตายเอง ถ้าคนไหนมันจนก็ขอให้หายจนเสีย ถ้าคนไหนมันรวยก็ขอให้รวยจริงๆไป มีอายุมั่นขวัญยืนไปท่านลูกหลานเอ้ยดีเลยไป ยะ ถาวาริวะหาปูราปะริปูเรนติสาครัง
สิบเอ็ดมกราคม ปีสามแปดนี่ก็หน้ากล่องของรุ่นนี้นะครับรุ่นรับเสด็จปีสามแปด
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุป
องค์ที่สี่นะครับก็เป็นเหรียญสร้างอุโบสถวัดค่ายทยิงปีสามแปดเหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ
กปติ อิชิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิชต
ด้านหน้าก็เป็นพิมพ์หลวงพ่อคูณนั่งยองสูบบุหรี่นะครับ
ุ สัพเพปูเรนตุสังกปา
เป็นเหรียญไข่รูปทรงสวยอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ด้านหลังเป็นหลังยันสร้าง
จันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถา
แปดเมษายน ปีสามเก้าด้านบนพิมพ์ชื่อรุ่นสร้างอุโบสถเป็นเหรียญที่ระลึกยกช่อฟ้าอุโบสถวัดค่ายทยิงอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับแล้วก็มาชมหน้ากล่องรุ่นนี้นะครับ
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเเตภวัตวันตรโย
องค์ที่ห้านะครับก็จะเป็นเหรียญรุ่นพิเศษ วางศิลาฤกษ์ศาลาการประเรียนวัดป่าสันติอำเภอสีคิ้วนะครับด้านหน้าก็จะเป็นพิมพ์หลวงพ่อคูณครึ่งองค์เลยครับก็มีตอกหนึ่งโคด
สุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสี ลิสนิจังบุตตา ปจาย
ด้านหลังก็จะเป็นหลังยันดวงหลวงพ่อคูณนะครับเนื้อนี้จะเป็นเนื้อทองแดงลมดำนะครับ
โนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอา
เหรียญนี้ไม่ได้พิมพ์ปีการจัดสร้างนะครับแอดก็เลยไม่รู้ว่าสร้างปีไหนก็น่าจะประมาณปีสามเจ็ด
ยุวันโนสุขังพะ
สามแปดสามเก้า
ลัง
นะครับ แล้วก็หน้ากล่องก็ไม่ได้เขียนอะไรครับ
ขอให้ลูกหลานทั้งหลาย
ได้มาแบบนี้ครับ
ที่ได้ยินได้ฟัง
องค์ที่หกนะครับก็จะเป็นรุ่นทรัพย์เพิ่มพูนปีสามเจ็ด
จะเดินไปในสถานที่หนึ่งที่ใดหรือจะอยู่ในสถานที่หนึ่งที่ใดก็ปลอดภัยทุกสิ่งประการ
นะครับรุ่นนี้ก็ธนาคารกรุงไทยเป็นผู้จัดสร้างครับ เป็นเหรียญพิมพ์รูปไข่ไม่มีห่วงด้านหน้าเป็นพิมพ์หลวงพ่อคูณท่านนั่งขัดสมาธิเต็มองค์ครับ
ขอให้ปราศจากการตายโหง ขอให้ปราศจากการตายหา
แล้วก็
ขอให้อยู่แก่ตายเอง
ตอกโค้ดธนาคารกรุงไทยครับ และก็ต่อโค้ดณที่จีวรนะครับแล้วก็พิมพ์ลายเซ็นของหลวงพ่อคูณนะครับคูณปริสุทโธ
ถ้าคนไหนมันจนก็ขอให้หายจนเสีย ถ้าคนไหนมันรวยก็ขอให้รวยยิ่งๆไป
เนื้อนี่เป็นเนื้อทองแดงนะครับผิวออกสวยๆลุงๆ
มีอายุมั่นขวัญยืนไปเช่นลูกหลานเอ้ยยิ่งไป
มาชมด้านหลังครับเป็นหลังยันด้านบนพิมพ์วัดบ้านไร่ด้านล่างพิมพ์รุ่นทรัพย์เพิ่มพูนรุ่นนี้ออกในวันที่หนึ่งมกราคมปีสามเจ็ด
ยะ ถาวาริวะหาปูราป ริปูเรนติสาครัง
นะครับ แล้วก็มาชมหน้ากล่องของรุ่นนี้ครับ
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปต
มาพร้อมกล่องเดิมๆ องค์ที่เจ็ดนะครับก็จะเป็นเหรียญใบิโพรุ่นโชคดีเดอร์ปีสามหก
อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิช
เป็นเนื้อทองแดงลมดำนะครับเหรียญก็จะเป็นพิมพ์เหมือนใบโพและด้านหน้าก็จะเป็นพิมพ์หลวงพ่อคูณท่านนั่งยองๆเต็มองค์นะครับ
ตุ สัพเพปูเรนตุสังกปา
รุ่นนี้ก็จะได้ว่าเป็นพิมพ์ที่สวยอีกรุ่นหนึ่งนะครับ
จันโทปนระโสยถามณิโชติระโสยถา
ด้านหลังจะเป็นหลังยันนะครับด้านบนก็จะพิมพ์ชื่อรุ่นว่าโชคดีเดอร์ ด้านล่างพิมพ์วัดบ้านไร่นครราชสีมาสามหก
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัส
นะครับนี่ก็เป็นรุ่นที่หลวงพ่อคูณท่านได้ให้พรไว้ว่าโชคดีเดอร์
ตุมาเตภวัตวันตรโย
ใครนำไปใช้ก็จะโชคดีนะครับแล้วก็มาชมหน้ากล่องของเหรียญรุ่นนี้นะครับ
สุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสี
องค์ที่แปดนะครับเป็นพระรูปหล่อพิมพ์เอกลักษณ์รุ่นเสาห้าคุณทรัพย์แสนล้านปี
ลิสนิจังบุตตา
สามเก้า
ปจาย
ครับ ดูความสวยงามกัน
โนจัตตารโอธัมมาวัฏ
รอบๆองค์ครับ เป็นพิมพ์นั่งยองสูบบุหรี่นะครับ
ันติอา
ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อคูณในยุคปี
ยุวันโนสุขัง
สามสิบกว่าๆนะครับก็ถือได้ว่าเป็นพระดีปีลึกนะครับ
พะ ลัง
แล้วมาดูใต้ฐานนะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ แต่ผมหยิบกล่องของเนื้อทองแดงมาใส่สลับครับ
ขอให้ลูกหลานทั้งหลาย
เดี๋ยวก็ไปชมเนื้อทองแดงกันต่อ
ที่ได้ยินได้ฟัง
Okay.
จะเดินไปในสถานที่หนึ่งที่ใดหรือจะอยู่ในสถานที่หนึ่งที่ใดก็ปลอดภัยทุกสิ่งประการ
มาชมองค์ที่เก้านะครับ ก็จะเป็นพระรูปหล่อพิมพ์เอกลักษณ์รุ่นเสาห้า คุณทรัพย์แสนล้านปีสามเก้า เหมือนกันนะครับ
ขอให้ปราศจากการตายโหง
ชมความสวยงามรอบๆองค์ครับ
ขอให้ปราศจากการตายหา
เนื้อนี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ก็จะเป็นพิมพ์หลวงพ่อคูณนั่งยองถือบุหรี่นะครับก็เป็น
ขอให้อยู่แก่ตายเอง ถ้าคนไหนมันจนก็ขอให้หายจนเสีย
พิมพ์นิยมในยุคปีสามสิบกว่าๆนะครับก็มาดูใต้ฐานครับ
ถ้าคนไหนมันรวยก็ขอให้รวยยิ่งๆไป มีอายุมั่นขวัญยืนไปเช่นลูกหลานเอ้ยยิ่งไป
มาชมหน้ากล่องรุ่นนี้นะครับแต่หยิบสลับเอากล่องเนื้อทองเหลืองมาใส่ครับ
ยะ ถาวาริวะหาปูราป
ถ้าใครบูชาจะเปลี่ยนกล่องให้ครับ มาชมองค์ที่สิบนะครับก็จะเป็นรุ่นคุณเทพเจ้ามั่งมีสีสุขปี
ริปูเรนติสาค รัง
สามสี่
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปต
ครับเนื้อนี้ก็จะเป็นเนื้ออาปาก้าครับ ด้านหน้าก็เป็นหลวงพ่อคูณนั่งยองนับแบงค์นะครับ เป็นพิมพ์เหรียญกลมพกพาสะดวกนะครับ
ิ อิชิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิชต
จะได้มั่งคั่งเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภเลยทีเดียวครับรุ่นนี้ค้าขายเจุรจาเป็นผลสำเร็จ
สัพเพปูเรนตุสังกปา
ด้านหลังรุ่นนี้นะครับเป็นภาษาจีนฮกลกซิ่วนะครับเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภและความมั่งคั่งเจ้าสัวชอบพกพาเป็นเครื่องรางชั้นดี
จันโทปนระโสยถามณิโชติระโส ยถา
องค์ที่ สิบเอ็ด
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัส
นะครับก็จะเป็นเหรียญรุ่นคูณเทพเจ้ามั่งมีสีสุขปีสามสี่เหมือนกันนะครับแต่เนื้อนี้จะเป็นเนื้อทองสตางค์ครับ
ตุมาเตภวัตวันตรายโย
เป็นเหรียญกลมขวัญถุงนะครับก็เป็นเหรียญเทพเจ้าแห่งความโชคลาภครับ
สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธา
ด้านหลังก็เป็น ฮกลกซิ่วพกพาติดตัวพุทธคุณดีนักแล องค์ที่ สิบสอง นะครับ เป็นรุ่นปริสุทโธอุปถัมภ์ปีสามเจ็ด
ปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอา
เนื้อนี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นพิมพ์หลวงพ่อคุณท่านยองยองนั่งสูบบุหรี่เป็นพิมพ์เหรียญไข่มีห่วง
ยุวันโนสุขัง พ ลัง
ด้านหลังก็เป็นหลังยันนะครับยันก็คล้ายๆรุ่นรับเสด็จปีสามหกด้านบนก็เขียนชื่อรุ่นปริสุทโธอุปถัมภ์ออกวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีสามเจ็ดนะครับ
ขอให้ลูกหลานทั้งหลาย ที่ได้ยินได้ฟัง จะเดินไปในสถานที่หนึ่งที่ใดหรือจะอยู่ในสถานที่หนึ่งที่ใดก็ปลอดภัยทุกสิ่งประการ
องค์ที่สิบสามนะครับจะเป็นเหรียญย้อนยุครุ่นแรกปี
ขอให้ปราศจากการตายโหง
หนึ่งสองเหรียญนี้ก็จะออกในปี สี่แปดครับหน้าเหรียญก็จะเป็นพิมพ์เดียวกับรุ่นแรกปีหนึ่งสอง
ขอให้ปราศจากการตายห่า ขอให้อยู่แก่ตายเอง
นะครับก็จะมีตอกโค้ดที่จีวร
ถ้าคนไหนมันจนก็ขอให้หายจนเสีย
ด้านหลังก็จะเป็นหลังยันนะครับเขียนว่ารุ่นสอง
ถ้าคนไหนมันรวยก็ขอให้รวยจริงๆไป
พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปดเป็นเหรียญที่ระลึกฉลองพระประธานศาลาตีมุกวัดแจ้งนอกนะครับรุ่นนี้
มีอายุมั่นขวัญยืนไปทนลูกหลานเอ้ยดีเลยไป ยะ ถาวาริวะหาปูราป
องค์ที่ สิบสี่ นะครับ ก็จะเป็นพระผงรุ่นปิดตามหาลาภปี
ริปูเรนติสาครัง
สามหก ครับเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ
ด้านหน้าจะเป็นพิมพ์หลวงพ่อคุณท่านนั่งปิดตานะครับแล้วก็มีตะกรุดเงินหนึ่งดอกด้านหลังเป็นหลังยันนะครับ เขียนชื่อรุ่นปิดตามหาลาภวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา
อิชิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิช
สองห้าสามหก
ต
องค์นี้มีบิ่นด้านล่างนิดหน่อยนะครับ
ุ สัพเพปูเรนตุสังกปา
แต่พุทธคุณอยู่ครบ องค์ที่ สิบห้านะครับ เป็นเหรียญรุ่นที่ระลึกงานเททองหล่อพระประธานวัดบ้านไร่ปีสามห้า
จันโทปน รโสยถามณิโชติรโสยถา
นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น พิมพ์หลวงพ่อคูณท่านนั่งยองสูบบุหรี่ครับเป็นเนื้อกะไหลทองเลี่ยมเก็บผิวไว้นะครับ Okay.
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย
ด้านหลังก็จะเป็นหลังยันนะครับ พิมพ์ชื่อรุ่นที่ระลึกงานเททองหล่อพระประธาน ออกในวันที่สิบหกมีนาคมพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า
สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธา
นะครับ องค์ที่ สิบหก นะครับเป็นเหรียญรุ่นโชคทวีคูณปี สามหก เนื้อนี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ
ปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอา
เป็นเหรียญรูปไข่มีห่วง ด้านหน้าก็จะเป็นพิมพ์หลวงพ่อคูณท่านนั่งสูบบุหรี่ครับ นั่งยองๆเหรียญนี้ผิวสวยมากๆเลยครับ
ยุวันโนสุขัง
ด้านหลังก็จะเป็นหลังยันนะครับ
พ
เป็นยันคล้ายกับรุ่นรับเสด็จปี
ลัง
สามหก ด้านบนก็พิมพ์ชื่อรุ่นว่ารุ่นโชคทวีคูณ เป็นเหรียญสวยน่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะครับ
ขอให้ลูกหลานทั้งหลาย ที่ได้ยินได้ฟัง
องค์ที่สิบเจ็ดนะครับ เป็นเหรียญรุ่นที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมาฝังลูกนิมิตวัดมะค่าป่าลังอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะครับด้านหน้าเป็นพิมพ์หลวงพ่อคูณนั่งยองเหยียบแบงค์สูบบุหรี่เป็นเนื้อทองแดงออกผิวหิ่งๆเลยนะครับ
จะเดินไปในสถานที่หนึ่งที่ใดหรือจะอยู่ในสถานที่หนึ่งที่ใดก็ปลอดภัยทุกสิ่งประการ ขอให้ปราศจากการตายโหง ขอให้ปราศจากการตายห่า
ผิวสวยมากองค์นี้
ขอให้อยู่แก่ตายเอง
ด้านหลังก็จะเป็นหลังยันนะครับก็จะพิมพ์ชื่อรุ่นว่าที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมาฝังลูกนิมิตไม่บอกปีจัดสร้างนะครับก็น่าจะจัดสร้างในปีสองพันห้าร้อยสามสิบ
ถ้าคนไหนมันจนก็ขอให้หายจนเสีย ถ้าคนไหนมันรวยก็ขอให้รวยจริงๆไป มีอายุมั่นขวัญยืนไปทนลูกหลานเอ้ยดีเลยไป
กว่าๆนะครับเพราะเป็นพิมพ์นั่งยอง
ยะ ถาวาริวะหาปูราป
องค์ที่ สิบแปด นะครับ เป็นเหรียญหล่อจอบเงินร้อยล้านปีสามหก
ริปูเรนติสาครัง
นะครับ เนื้อนี้ก็จะเป็นเนื้อทองเหลืองหล่อโบราณ ที่จอบและห่วงก็จะมีจุดไข่ปลานะครับ
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุป
แล้วก็เป็นพิมพ์หลวงพ่อคุณท่านนั่งยองครับ
กปต
มาชมิด้านข้างความหนาของเหรียญนี้นะครับ
อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิช
แล้วก็ด้านหลังครับเป็นหลังยัน พิมพ์ชื่อรุ่นว่าจอบเงินร้อยล้านวัดบ้านไร่ใครอยากจับเงินล้านเอารุ่นนี้ไปบูชาครับ
ตุ สัพเพปูเรนตุสังกป
องค์ที่ สิบเก้า นะครับก็จะเป็นเหรียญเม็ดแตงรุ่นเสาห้าคูณทรัพย์แสนล้านปี
จันโทปนรโสยถามณิโช
สามเก้า
ติระโสยถา
เป็นเนื้อทองแดงพิมพ์หลวงพ่อคูณนั่งยองสูบบุหรี่
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัส
พิมพ์เม็ดแตงจะเป็นเหรียญเล็กนะครับเหมาะกับเด็กๆและผู้หญิงนำไปบูชาด้านหลังเป็นหลังยันพิมพ์ชื่อรุ่นเสาห้าคูณทรัพย์แสนล้านวัดบ้านไร่สองห้าสามเก้า
ตุมาเตภวัตวันตรโย สุข
องค์ที่ ยี่สิบ
ีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธา
นะครับก็จะเป็นเหรียญพิมพ์ใบโพรุ่นค้ำคุณคุณทรัพย์ปี สามหก ด้านหน้าก็จะเป็นพิมพ์หลวงพ่อคูณเต็มองค์นั่งยองสูบบุหรี่นะครับในใบโพ
ปะจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอา
เป็นเนื้อทองแดงลมดำนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็น หลังยันนะครับด้านล่างพิมพ์ชื่อรุ่นว่ารุ่นค้ำคูณพูนทรัพย์
ยุวันโนสุขังพะลัง
องค์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็จะเป็นพระยอดธงรุ่นห้าท้ายิงครับ
ขอให้ลูกหลานทั้งหลาย
ชมความสวยงามรอบๆองค์นะครับ
ที่ได้ยินได้ฟัง
เนื้อนี้ก็จะเป็นเนื้อตะกั่วเถื่อนไม่ตอกโค้ดนะครับ
จะเดินไปในสถานที่หนึ่งที่ใดหรือจะอยู่ในสถานที่หนึ่งที่ใดก็ให้ปลอดภัยทุกสิ่งประการ
เป็นพระแจกสำหรับผู้ที่ไปร่วมทำบุญนะครับ องค์นี้ก็จะติดจีวรหลวงพ่อคูณสวยๆเลยครับรุ่นนี้ก็จะออกในปีสี่สิบถึงสี่สิบเอ็ดนะครับก็จะเป็นรุ่นที่มีประสบการณ์ครับ
ขอให้ปราศจากการตายโหง ขอให้ปราศจากการตายหา ขอให้อยู่แก่ตายเอง
มาชมใต้ฐานครับ
ถ้าคนไหนมันจนก็ขอให้หายจนเสีย
องค์ที่ยี่สิบสองเป็นพระนาคปกใบมะขามรุ่นเสาห้าคูณพันล้านปีสามเจ็ดนะครับเนื้อนี้ก็จะเป็นเนื้อเงินนะครับ
ถ้าคนไหนมันรวยก็ขอให้รวยจริงๆไป มีอายุมั่นขวัญยืนไปท่านลูกหลานเอ้ยดีเลยไป
พระออกในวันเสาร์ห้า
ยะ
สามสิบเมษายนปี
ถาวาริวะหาปูราปะริปูเรนติสาค
สามเจ็ด นะครับ แล้วก็มาชมด้านหลังครับเป็นเหรียญนาคปกพิมพ์เล็กนะครับเหมาะกับผู้หญิงและเด็กนำไปบูชานำไปเลี่ยมแขวนขึ้นคอครับ
รัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปต
องค์ที่ ยี่สิบสามนะครับ ก็จะเป็นเหรียญรุ่นรวยไม่เลิกกูให้ทำปีสามเจ็ด
ิ
เนื้อนี่ก็จะเป็นเนื้อกะไหลทองนะครับ
อิชิตังปฏิตังตุมมังคิปะเมวะสมิชฌต
ก็จะเป็นพิมพ์ขนาดกลางๆหน้าเหรียญก็จะเป็นพิมพ์หลวงพ่อคูณนั่งยุองนะครับ สูบบุหรี่แล้วก็เหยียบแบงค์ครับ
สัพเพปูเรนตุสังกปา
แล้วก็มีตอกโค้ดที่จีวร
จันโทปน
ด้านหลังเป็นหลังยันนะครับ
รโสยถามณิโชติระโสยถา
ด้านบนพิมพ์ว่า รวยไม่เลิกด้านล่างพิมพ์ว่ากูให้ทำ เป็นชื่อรุ่นนะครับ
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรโย
องค์ที่ยี่สิบสี่ นะครับ เป็นเหรียญงานผูกพัทธสีมาฝังลูกนิมิตวัดราชสีมารามนะครับปี สามแปด เป็นพิมพ์เล็กเนื้อกะไหลทองนะครับ
สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธา
ด้านหน้าก็เป็นพิมพ์หลวงพ่อคูณท่านนั่งยองเต็มองค์เป็นเหรียญแจกฝังลูกนิมิตนะครับ ในวันที่ห้าถึงสิบสาม พฤษภาคม ปีสามแปด
ปะจาย
และด้านหลังจะเป็นพิมพ์ย่าโมยืนเต็มองค์เลยนะครับ
โนจัตตารโอธัมมาวัฏ
มียันอีกสี่จุดสวยงามมากๆครับเหรียญรุ่นนี้
ันติอา ยุวันโนสุขัง
และก็มีซองเดิมจากวัดด้วยนะครับ
พะ
Okay.
ลัง
องค์ที่ยี่สิบห้า เป็นเหรียญรุ่นเสาห้าคูณพันล้านปี สามเจ็ด เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญกลมแบบมีห่วงนะครับ
ขอให้ลูกหลานทั้งหลาย
ด้านหน้าก็จะเป็นพิมพ์หลวงพ่อคูณครึ่งองค์นะครับ
ที่ได้ยินได้ฟัง
สูบบุหรี่เป็นพิมพ์หันข้างเนื้อกะไหลทองครับแล้วก็มาชมด้านหลังด้านหลังก็จะพิมพ์ชื่อรุ่นเสาห้าคูณพันล้าน
จะเดินไปในสถานที่หนึ่งที่ใดหรือจะอยู่ในสถานที่หนึ่งที่ใดก็ปลอดภัยทุกสิ่งประการ
ออกวันเสาร์ห้าสามสิบเมษายนปีสามเจ็ด
ขอให้ปราศจากการตายโหง ขอให้ปราศจากการตายหา
และมาชมหน้ากองเหรียญรุ่นเสาห้าคูณพันล้านปีสามเจ็ดครับ
ขอให้อยู่แก่ตายเอง ถ้าคนไหนมันจนก็ขอให้หายจนเสีย
มาชมองค์ที่ยี่สิบหกครับ จะเป็นเหรียญเม็ดแตงรุ่นพิเศษวัดใหม่อัมพรปี
ถ้าคนไหนมันรวยก็ขอให้รวยจริงๆไป
สามสองเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟสวยๆเลยนะครับด้านหน้าก็จะเป็นพิมพ์หลวงพ่อคูณครึ่งองค์นะครับก็จะมีตอกโค้ดคูณที่ด้านหน้าด้วยครับ
มีอายุมั่นขวัญยืนไปท่านลูกหลานเอ้ยดีเลยไป ยะ ถาวาริวะหาปูราป ริปูเร ติสาครัง
ด้านหลังเป็นหลังยันหนังสือสามแถวนะครับ แล้วก็มีต่อโค้ดคำว่าทูลเกล้าสวยๆครับเป็นรุ่นพิเศษวัดใหม่อัมพรสร้างนะครับสมทบทุนมูลนิธิ
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉต
องค์ที่ยี่สิบเจ็ด นะครับเป็นรูปหล่อพิมพ์นั่งยองเป็นพิมพ์เล็กนะครับได้มาแบบนี้ไม่มีกล่องก็เลยไม่ทราบปีนะครับ
ุ สัพเพปูเรนตุสังกปา
ก็น่าจะสร้างประมาณปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ แล้วก็ใช้กล้องส่องดูนะครับ
จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา
น่าจะเป็นเนื้อนวะนะครับ สวยๆเลยครับ องค์นี้มาดูใต้ฐาน องค์ที่ ยี่สิบแปด นะครับก็จะเป็นเหรียญรุ่นคูณแปดสี่ครับ
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรโย
นี่ก็เป็นเนื้อตะกั่วครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับเป็นเหรียญไข่ไม่มีห่วงครับด้านหน้าเป็นพิมพ์หลวงพ่อคูณท่านนั่งขัดสมาธิเต็มองค์ครับ
สุข
แล้วก็มาชมด้านหลังของรุ่นคูณแปดสี่
ีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสี
นะครับเหรียญรุ่นนี้ก็จะเป็นเหรียญที่ระลึกหลวงพ่อคูณท่านอายุครบรอบ
ลิสนิจังบุตา
แปดสิบสี่ปีนะครับ ออกในวันที่ ห้าตุลาคม
ปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
สองพันห้าร้อยห้าสิบและนี่ก็เป็นหน้ากล่องของเหรียญรุ่นคูณแปดสี่เนื้อตะกั่วนะครับ องค์ที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ก็จะเป็นรุ่นคูณแปดสี่เป็นเนื้อทองแดงลมดำเป็นพิมพ์เล็กนะครับ
พ ลัง
ด้านหน้าก็จะเป็นพิมพ์หลวงพ่อคูณท่านนั่งขัดสมาธิเต็มองค์
ขอให้ลูกหลานทั้งหลาย ที่ได้ยินได้ฟัง
และด้านหน้าก็มีต่อโค้ดหนึ่งโค้ดสวยๆนะครับ
จะเดินไปในสถานที่หนึ่งที่ใดหรือจะอยู่ในสถานที่หนึ่งที่ใดก็ปลอดภัยทุกสิ่งประการ
และมาชมด้านหลังเหรียญรุ่นคูณแปดสี่พิมพ์เล็กครับ
ขอให้ปราศจากการตายโหง
องค์ที่สามสิบ นะครับก็จะเป็นรุ่น
ขอให้ปราศจากการตายห่า
ครบรอบอายุ เจ็ดสิบเอ็ดปี
ขอให้อยู่แก่ตายเอง
หลังหลวงปู่นินปีสามหกนะครับด้านหน้าเป็นพิมพ์หลวงพ่อคูณนะครับ
ถ้าคนไหนมันจนก็ขอให้หายจนเสีย ถ้าคนไหนมันรวยก็ขอให้รวยยิ่งๆไป
ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นพิมพ์หลวงปู่นินวัดคอนบุรีนะครับเหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ
มีอายุมั่นขวัญยืนไปท่านลูกหลานเอ้ยดีไปยะถาวาริวะหาปูราปะ
มาชมหน้ากล่องของรุ่นนี้นะครับ และทางช่องก็พามารับชมทั้งหมด สามสิบ เหรียญแล้วนะครับ สำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณพระบ้านๆปี สามสิบถึงห้าสิบ นะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจเหรียญไหนก็ทักเข้ามาครับ เดี๋ยวขึ้นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรศัพท์ทิ้งไว้ให้นะครับ ท้ายคลิปก็มีนะครับ คลิปนี้ไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ